โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างสเปอร์เปิดบ้านและการมาเยือนของแมนซิตี้เวลาตี 2ของคืนนี้ด้วยนะครับผมมาดูผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับผมแอสตันวิลล่าเสมอไปกันกับลิเวอร์พูลไป3-3ครับส่วนบาร์เซโลนาเอาชนะเรอัลโซเซดัดไปได้2-0ครับเมื่อวานครับจัดไป2คู่แน่นๆครับมาดูของคู่ของวันนี้นะครับผมสเปอร์5นัดหลังสุดยิงไปทั้งหมด6ลูกนะครับสถิติ5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่5คะแนนรวมทั้งหมด63ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงไปทั้งหมด16ลูกนะครับ5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่2คะแนนรวมทั้งหมด85นะครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับต่อสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมานะครับมาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 81% นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มเลยนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 34% ทีมเยือนมีอยู่ถึง 59% วันนี้สูตรให้ห่างกันนะครับผมวันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนหรือว่าฝั่งทางแมนซิตี้นะครับเป็นต่อได้สบายๆนะวันนี้ใครได้ก็ตามนะครับผมแมนซิตี้ขยี้แน่นอนนะครับผมคืนนี้ครับวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ3-4 ลูกได้วันนี้น่าจะยิงกันได้เยอะนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง 81% เลยนะวันนี้น่าจะยิงกันได้เยอะนะครับคืนนี้แมนซิตี้ขยี้แน่นอนครับผมฟันธงครับมาตอนที่คู่ที่2ของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านและการมาเยือนของอาราเบสเวลาตี 2:30ของคืนนี้ด้วยนะครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมเรอัลมาดริดยิงไปทั้งหมด12ลูกนะครับ5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่1คะแนนรวมทั้งหมด90ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนอาราเบสยิงไปทั้งหมด8ลูกนะครับ5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่11คะแนนรวมทั้งหมด42ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อราคาต่อรองอยู่ที่ลูกครึ่งควบ2นะครับผมส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณจะออกมาแล้วครับประมาณแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 79% นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มเลยนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 53% ที่มีอยู่ 35% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมหรือว่าฝั่งทางเรอัลมาดริดเป็นต่อได้สบายๆนะครับผมวันนี้น่าจะกันได้เยอะนะน่าจะมีขั้นต่ำ3-4 ลูกได้นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง 79% นะครับผมเลขสวยๆนะวันนี้ใครได้ตามนะครับผมเรอัลมาดริดเป็นต่อได้เลยนะวันนี้ฟันธงนะครับลองทายสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้เข้ามาดูว่าสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้จะจบกันที่เท่าไหร่ถ้าทายเข้ามาถูกแล้วโปรแกรมตัวนี้ใช้งานฟรีๆได้เลยเราคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้เลยนะครับสูตรใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมมินรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย